คณะพยาบาลศาสตร์ พยาบาลศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง จุฑาทิพย์รุจิวงศ์เรขกุล พยาบาลศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ทิติมนรุจิระธีรสิทธิ์ เกษรานันท์ชาญกล้า ประภาพรสารก้อย สุจิตรากองการ เกษราพรช่วยปุ้ง พิมพิชยานรแสน พยาบาลศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง คณิสรเชื้อกิติศักดิ์ ดารุณีแข็งแรง พุทธิดาลิขิตบุญฤทธิ์ อรสาวงหาริมาศ นัชยาพึ่มกุล อานนท์โนนธนวงศ์ ดีเลิศคิริชี รัตยากรกิติอาสา พธิดาสมบูรณ์สิริพันธ์ มนัชชนกแดนดงยิ่ง ขวัญชนกภูมิพานิช หงรัตดาลีล่าน้อย อรยาชาดี ศิรินัชชาหล่อน ฉัตรมงคลยะไวย อภันตรียุรศรี อรัญญาหานโงน มุทิตาคำใบศรี พิมนภาเจียมตัว ธนวัฒน์กมลทัตนนท์ พิชาพัฒน์เจริญชัย อานันท์ศรีเรืองสุข บุษกรสายสกุล จิดาพรเรืองชาญ อนงทิพย์ชูรัตน์ อริสาเดชรำ นลิสาศรีเรือง พิชชาพรสนิมคร่ำ กฎชมนโคตรพิมพ์ กสมาจันทวงศ์ จันทิมามะไล สิริธรพึ่งพรพรม นันทิยาแจ่มแก้ว เอกรัตน์วันตา นัสสินีทวีฐานเลิศสกุล นลินีผ่านจังหาร พัชรีหลงรัก ลติการอัคฮาต รัชนีมุ่งดี สศิธรเทพตาแสง อภิญญาดารุการพฤษ อาริยาอ่อนสัง รงรองบุญภักดี สกาวเดือนคำหงสา พยาบาลศาสตร์บัณฑิต โกวันดาโศกเคง กุนเทียซน เนียตาไม ระถาชน ชัยยอนเน็ต โซเทียเทือน กนกฤทัยยามโสภา กนกออนคำโทพล กันพิรมรอบวงจันทร์ ครองขวัญโพธิจักร จารีเหมหง จิราพรจิวนุช จิรวรรณจำหลัดลักษณ์ จุธามาศจิว จุธามาศศรีดามาศ ชมัยพรสาขามุระ เชษฐธิดาสุรัมภัยนิธิพร ยานิสาทิพย์บุญชู นนทกรบัวถนอม ณัฐชาการคลอด ณัฐชาสมบูรณ์ทรัพย์ ณัฐดนัยเทพวงศา ณัฐพงษ์ชูรัตน์ ณัฐพรสมภาร ณัฐเศรษฐ์นฤมลสิริ นิชการป้อมสุวรรณ ทัตรสสำราญจิต นวรัตน์คุณชื่น นุจิเรศก่อบุญ ปวีนาวิชาชัย ผานิตากาสำโรง พัชรวรรณจำปาเทศ พัชราวหา พัชราพรพิมรส พัชริดาภักดี พิชชาพายงเสมอ พิมชนกคงดี พิมพิกาทองงาม มานิตาพิทูลทอง เมธาพรอินทชัย ระดาบัวบูชา รัชนีสิทธิ วรดาสิทธิมงคล วรดิตชุมแพ วรนิต นันทวีรวัฒน์ วิภาพรแจ่มใส วิศวดีเพ่งศรีสาร วีรชัยบุญนาดี ศิรินันท์ล้ำวง สิริพันธ์คลินสูงเนิน สบายแพรจอมคำสิง สาธิตีคุดวง ศิรินยาสมคำพา สุพรรษาวงพรมบุตร สุริยาวุฒิมาเทพ หนึ่งฤทัยอุไร อภิญญาสร้อยวง อรวีเขียวสว่าง อัจฉริยาปักเขตานัง ไอรดาผิดผาด อาทิตาเทพคุม ทีวราธรรมา